สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมลุงหนวดท่องสยามอยู่ที่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้อยู่ที่ ป่าข้าวโพด ของคุณพ่อบุญช่วย โอกระโทกนะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอ
คอมรี
คอนบุรีนะครับอำเภอคอนบุรีนครราชสีมา ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อแล้วสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวมาทางนี้หน่อยมาใกล้หน่อยไม่เป็นไรแต่ช่วงนี้ไม่ต้องกลัว
หนาครับ
เรื่องโควิดเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ปลอดเชื้อกันอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีการตรวจมาเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับคุณพ่อครับเป็นไงกันบ้าง
สวัสดีครับ
ครับผม
หนาครับ
ได้ข่าวจากอาจารย์หนุ่มเมืองชล บอกผมมาว่า คุณพ่อเนี่ยปลูกข้าวโพดประสบความสำเร็จที่ใช้ปุ๋ยหนุ่มเมืองชล
ครับ
ผมก็เลยถือโอกาสมาพบกับคุณพ่อมาดูสวนข้าวโพดตามที่จริงแล้วมันมันไม่ใช่มีแต่ข้าวโพดนะครับอยู่ที่นี่มีทั้ง
ทุเรียนครับ
ทุเรียนก็ปลูกนะครับแบบไร่สวนผสมก็แล้วกันพูดง่ายๆเนาะ
ครับสวนผสมครับ
คุณ ขออนุญาตก่อนคุณพ่อแจ้ง
ครับ
ชื่อคุณพ่อที่อยู่อะไรให้สักนิดหนึ่งเพื่อ พี่น้องผู้ที่ชมรายการของเราจะได้มีความมั่นอกมั่นใจ
ครับผมนายบุญช่วยโพกระโทก
ครับ
อยู่บ้านโนนกลุ่มหมู่สิบสาม
ครับ
ตำบลโคกชายอำเภอคอมรีจังหวัดนครราชสีมา
ครับผม
บ้านเลขที่สิบแปด
หมู่สิบสาม
เอ้ยหมู่สิบสามบ้านเลขที่สิบแปด
ครับผมมาตามบ้านเลขที่เลยนะผมจับ จี พี เอส มาเลยผมมาเมื่อเช้านี้ก็มาถึงนี่ก็
ครับ
กำลังพอดิบพอดี
ครับ ผมก็ แบบหัวหน้าจะมาไหมเนาะหัวหน้าจะมาไหมเนาะ
ครับผม ตอนนี้ก็สบายใจแล้วทั้งสองฝ่ายพบปะ
ครับ
กันเป็นที่เรียบร้อยอ่าพอดี ช่วงที่ไร่ข้าวโพดเนี่ยป่าข้าวโพดของคุณพ่อนี่มีกี่ไร่ครับ
มีสามไร่ครับ
ทั้งหมดมีสามไร่
ครับ
ตอนนี้กำลังงามเลยด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูข้าวโพดนี่นี่นี่นะครับข้าวโพด อยู่ข้างๆคุณพ่อทำอย่างสวยงามเลยมีการเอาใบออกด้วย
เอาใบออกครับตีใบล่างเพราะว่า
เออ ข้างล่างออกซึ่งมันไม่มีประโยชน์เนาะ
ครับ
ส่วนมากมันก็จะตายอยู่แล้ว
คือว่าตามทำตามหนุ่มเมืองชลครับหนุ่มเมืองชลก็บ้อกแกบอกว่าให้เอาใบล่างออก
โอ ครับ ครับ
ฟักมันจะใหญ่นะเพราะว่าอาหารมันจะ
อืม
อาหารเนี่ยมันจะกินขึ้นทางใบไง
ครับผม
ครับ
อืมคุณพ่อทำตามที่อาจารย์หนุ่มเมืองชลเลยเนาะ
เอา ครับพอเอาใบออกนี่มัน จะไปขึ้น ยอดขึ้นฟักครับ
อ๋อครับผมครับ อ๋อนี่นี่แสดงว่าเป็นอ่า ลูกค้าของอาจารย์หนุ่มเมืองชลนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยตามเป๊ะเลยเนาะทำตามขั้นตอนอ่าแล้วทีนี้ไม่ทราบว่าฉีดมากี่ครั้งสำหรับแปลงนี้
ประมาณสามครั้งครับ
ฉีดสามครั้งฉีดพ่น
ประมาณ พ่นทางใบครับ
ใช้ตัวไหนมั่ง
ขั้นแรกก็ใช้พริกล็อกกับไอ้สมัคคอน
อ๋อสมาร์ทคอนของข้าวโพดโดยตรงนะครับ
ครับที่นี่พอสมัคคอนหมดผมก็ไปเอาไอ้สเปก
ครับผม
สเปกผสมกับไอ้แบ็คแฮนด์
แบ็คแคนครับเร่งให้มันต้น
ครับ เล่นให้ต้นมันโตใบมันจะเขียวนุ่มแล้วก็ใบ
แล้วก็ใบมันด้วย ครับ จะได้สบายใจใช่ไหม
ครับใบมันจะตั้งนะครับ
ที่จริง <laughs> ที่จริงเนี่ยใช้ปุ๋ยหนุ่มเมืองชลนี่ถ้าเกิดว่าพืชพืชกินทางใบอ่าแล้วก็ใช้พวกเร่งใบเนาะ
ครับ
ต้นเอาหัวเอาอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้
ใบมันจะแข็งนะครับ ใบจะ
อืมอ๋อมันจะดีกว่ากันใช่ไหม
ครับดีกว่าใบมันจะแข็งตั้งขึ้น
ครับ
ใบจะตั้งลมมานี่พัดเสียงโกกรากโกกรากตอนฝนพ่นครั้งแรกนะครับ
อืม นอนฟังเนี่ยสบายใจเลยนะ
ครับ ผมว่ามันจะเขียวไหมมันก็ไม่เขียวนะครับมันก็ไม่เขียว
<laughs> ครับผม
มันไม่เขียวปึ๊ดมันจะเป็นแบบเหมือนเขียวใบหยาคานะครับ
อืมครับผม
ทีนี้ผมก็ไม่ได้ลงพื้นเนาะผมก็มีปุ๋ยไอ้นี่เอามาผสมลูกหนึ่งครับไอ้ผมไม่ได้พ่นชูชูไงครับ
ครับ
ผมก็เลยเอาปุ๋ยมาลงพื้นถุงเดียวครับโรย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 ผมก็
อืม
ที่ผมก็พ่นทั้งใบ
ครับนี่ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะนี่เนาะ
ก็ประมาณวันที่ที่หนึ่งหรือที่สองนี่ครับ
ไม่กี่วันเนี่ยนะ
ครับผมเขาก็จะมาดูวันนี้เลย
ครับ
เพราะว่าข้าวโพดมันก็แก่เต็ม
กะว่าโอ้โห ตอนนี้ราคาดีไหม
ก็ถามไอ้คนเขารับซื้อก็ประมาณหกบาทครับ
หกบาทโอ้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
ครับมันลง
ครับ
มันลงครับช่วงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟังไปดูไปดูไอ้ข้าวโพดฝั่งฝั่งนู้นกันบ้างนะไปคุณพ่อเดินไปทางนี้เรานี่ต้นทุเรียนกำลังปลูกปลูกได้กี่ปีนี่ปีเดียว
ปีเดียวครับ
ยังไม่ถึงปีด้วยมั้งเนี่ย
ยังยังครับ
นี่ก็พอได้
ยังเป็นที่ตรวจ
นะกำลังปลูกแซมไปตามกับ
ไปตามข้าวโพด
ข้าวโพดเลยข้าวโพดโอ้โหนี่พออย่างที่อาจารย์หนุ่มเมืองชลบอกเลยเนาะทุกขั้นตอนเลยบรรยากาศภายในไร่ข้าวโพดของคุณพ่อบุญช่วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างปลูกก็ไม่ห่างก็ไม่ไม่ไม่ถี่เนาะ
ครับ
พอดีพอดี
คนรถมันก็ตีกันนี่เลยพอกันนี่เลยประมาณสามสิบ
นี่นะครับออกออกสองสองเอ่อ
สามสิบเซน ของฝัก
สองฝักเท่าๆกันเลยนะครับดูดูนะครับนี่นี่ มันจะเป็นอย่างนี้นี่นี่ นะครับ
มัน
นี่นี่ไม่ใช่ธรรมดานี่อันอันหนึ่ง
มันใหญ่ มันใหญ่เกินไงครับ
อันสอง
มันขึ้นมาแตกไง
นี่ครับอันหนึ่งอันสอง พอพอกันเลยจะออกสองอันสองอันเยอะเลย ไม่ใช่ธรรมดาครับ ภายในไร่ข้าวโพดนี้ก็จะมี ปลูกกล้วยปลูกทุเรียน ดูกล้วยโอ้โห ปอด มิดไหมเนี่ย ปลูกข้าวโพด แล้วก็มีทุเรียนนะครับ และตรงกลางนี้เป็นทุเรียน ทุเรียน ปลูกได้ปีหนึ่งแล้ว นะครับ ไอ้ที่สองสามปีก็มีเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเหมือนกัน ภายในป่าข้าวโพดก็มีทุเรียน ทั้งที่ว่ายังเล็กนะครับที่ปีหนึ่ง แล้วก็มี สี่ปีกว่าห้าปีก็มี นี่นะครับ เคยออกดอกแต่ว่า ก็ไม่ได้ผลผลิตเต็มที่จะบอกนะครับเพราะว่าปล่อยไปตามยถากรรม ช่วงนี้ ก็เพิ่งฉีดปุ๋ย ของหนุ่มเมืองชลคือพลิกล็อกไปได้สองวันหรือสามวัน ตอนนี้ก็เริ่มมีดอกท่านผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างชม ไร่ ข้าวโพด ของคุณพ่อบุญช่วย คงจะประทับใจนะครับมีโอ้โห หลายสิ่งหลายอย่างที่นำเสนอวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหรือว่าจะเป็น กล้วย แล้วก็มีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเงาะนี่ก็มีอืมแต่ว่า
เงาะ
ส่วนส่วนตัวอื่นนี่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยหนุ่มเมืองชลเต็มที่เพิ่งใช้แค่ครั้งเดียว
ครับ
ก็ยังเห็นผลกันมาแล้ว
ครับ
ประทับใจกันมากเหลือเกินครับมาวันนี้ผมก็ดีอกดีใจที่ได้มาชมสวนของพ่อนี่ดูดูเปรียบเทียบดูนี่ แขนผมนี่ เท่ากันเลย <laughs> วันนี้ได้ของฝากไป
หนุ่มเมืองชลยังถามเท่าแขนไหมวะอ๋อเท่าครับ
ไปไว้กินด้วย <laughs> ครับขอบคุณคุณพ่อมากเลยที่ให้ผมและก็ทีมงานมาถ่ายทำ
ครับครับ ครับ
ไปนำเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ ใช้ปุ๋ยหนุ่มเมืองชลของเราแล้วก็เกษตรกรผู้ที่ยังไม่เปิดใจผู้ที่ยังไม่ ใช้นะครับจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ครับเดี๋ยวผมผมจะ ผมจะแนะนำเขาให้ให้ใช้ปุ๋ยหนุ่มเมืองชลครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยในแถบนี้ก็แนะนำกันหน่อย
ครับ ครับครับ
เพื่อจะได้พี่น้องเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากกันเราได้บุญด้วยนะครับได้บุญด้วยผมก็คงไม่มีอะไรมากครับมีอาสบู่ของอาจารย์หนุ่มเมืองชลและก็เสื้อจากอาจารย์หนุ่มเมืองชล มอบเป็น น้ำใจนิดๆหน่อยๆ
ครับครับขอบคุณครับอา
ครับอาจจะไม่มีค่าแต่มันก็มากด้วยน้ำใจของ
ครับ ๆ ๆ
ผู้ที่มาเยือนแล้วก็ผู้ที่นี่ก็ได้ของไป
ครับ
ไปอยู่ไปกินด้วยขอบคุณมากๆยังมีอีกหนึ่งเป็นเป็นตะกร้าเลยนะครับที่ให้ไป
ครับ ขอบคุณหลาย
ก็จะนำกิน
ๆ ครับที่หัวหน้าที่มอบไอ้
ขอบคุณคุณพ่อ ครับผม
สบู่จะไปทาหน้าให้มันขาว ๆ <chuckles> เหมือนหนุ่มเมืองชลพูด
<laughs>
<chuckles> ครับ
ครับผมลุงหนวดก็คงจะนำรายการลาจากกันตรงนี้นะครับว่าพี่น้องที่ติดตามทาง
อา
YouTube ก็ดีทาง Facebook ก็ดีหรือทางทีวีลุงหนวดก็ดีนะครับ ว่าต่อต่อไป จะไปเสนอนำอะไรมาเสนอให้กับพี่น้องได้ชมกันอีกนะครับคอยติดตามรายการของเราไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ